มาโอ้โหสวัสดีครับวันนี้พา เพื่อนๆมาอยู่บนเรือไตเอ๋นี่ครับไตเอ๋มั่วหมายเขาบอกไตเอ๋มั่วหมาย <laughs> แต่หมายไม่ได้มั่วนะฮะวันนี้เราอยู่กันนี่ทะเลนะครับ กลางทะเลจังหวัดระยองก็เอาผลิตภัณฑ์จากบริษัท เอ เค เอ็น มาเป็น รอกนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ รอกตัวนี้เป็น BISON SQUID BISON SQUID เนี่ยจะมีเบอร์เดียวเป็นเบอร์ สองพันห้า เอส เอช นะครับ เอส เอช แล้วก็ ดี เอช นะครับรหัสเนี่ยผมเคยบอกไปแล้ว นะครับว่ามันย่อมาจากอะไรบ้างเพื่อนๆคงจะจำกันได้แล้ว Bison เนี่ยจะเป็นแขนคู่แบบนี้นะครับก็ใช้งานง่ายเป็นรอกตกหมึกกันเนาะ รอกตกหมึกก็จะมีเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย นี่แหละที่เหมาะที่สุดแล้วแล้วก็ไอสิ่งที่ดูแปลกตาไปจากเดิมก็คืออ่าตัวนี้เขาเรียกอะไรนะอ่า อ่า reel stand ก็คือเป็นขาตั้งรอกเองก็คือการลอยเวลาเราเราเราวางคันแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราแบบพิงพิงพิงรอกไว้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันทำให้ตัวรอกไม่เป็นรอยแต่ขาเนี่ยเป็นรอยแทน <laughs> ประกบกับคัน BISON SQUID ครับ นี่รุ่นนี้นะครับรหัสก็จะเป็น แปดหกสอง เอ็ม แอล ก็แปดฟุตหก สองท่อนนะครับแล้วก็ weight เอ็ม แอล ก็จะ ใช้กับขนาดเหยื่อ หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดห้า อันนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะแล้วก็สาย พี อี เนี่ย ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า วันนี้ผมใส่ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็อยู่บนเรือไตเอ๋อย่างที่บอก อ่ะ เรา cast ตกหมึกกันหน่อย นี่นะฮะที่นี่เขาต้อง cast ออกไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดหน้ารอกแล้วปล่อยให้เหยื่อมันจมนิดนึง ให้เหยื่อมันจมถึงอ่า ถึงพื้นนะครับ
โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
เอาแล้วนะครับโดนแล้วนะครับโอ้โห BISON SQUID นะครับในที่สุดก็โดนแล้วนะครับ
แล้ว
โอ้ไม่รู้ว่าไซส์ไหนนะครับเพื่อนๆแต่โดนแล้ว
แน่ๆพ่นๆแน่ดูแล้ว
นะครับ โอ้โหมาแล้วครับ นี่นะฮะ
เต็มหนวดสองหนวด
เต็มหนวดเต็มหนวดเลยนะครับแล้วทีนี้เราจะเต็มหน้ากันไหมว้าย
ยกได้เลย
เราจะเอาแบบเต็มเอาเต็มหน้ามามองหน้าไหมมองหน้าหน่อยไหม
อืมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
นี่นะครับ Bison Squid
ฝากไว้มาถ่ายให้
Bison Squid เอาละครับวันนี้เราก็อ่าน่าจะจบทริปกันแค่ตรงนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อ่า BISON SQUID ตัวใหม่เนี่ย ตัวเนี้ยมันออกมาพักแล้วล่ะมันจะมีเขาเรียกอ่า reel stand ตัวนี้เป็นตัวป้องกันรอยด้วยเป็นตัวสำหรับเอาเอารอกแบบวางแล้วตั้งอย่างนี้ได้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันตั้งอย่างนี้ได้ นะครับ ก็สนใจก็ไป ซื้อมาใช้งานกันนะอ่ะมาบอกรหัสให้ทีหลังนี่ก็ได้นะครับ สองพันห้าร้อย S นี่คือ S ที่ย่อมาจาก Shallow นะครับ H นี่ High Speed ส่วน ดี เอช นี่ก็เป็น Double Hand ก็เป็นแขนคู่ตัวนี้รอกตัวนี้ก็รอบจัดนิดนึงนะน่าจะใกล้ๆหกนะครับหรือหกกว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้จะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ฝากคัน BISON SQUID ไปด้วยนะฮะตัวนี้เลยโอเควันนี้ผมก็ลมมันแรงแล้ววันนี้เดี๋ยวผมขอตัวเข้าฝั่งก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ